เปิดได้อันตรายนะแบบนี้
เสียงค่อนข้างจะเงียบเลยทีเดียวค่ะ ผิดไปจากรถปิกอัพทั่วๆไปนะ ความรู้สึกมันเหมือนกับว่าไม่ได้ขับรถปิกอัพ มันกลายเป็นอารมณ์ความนิ่งความเนียนของรถ SUV เข้ามา มันดีขึ้น มันนุ่มขึ้น กระชับขึ้น ช่วงล่างแล้วก็เครื่องยนต์นะทำงานประสานกันได้ดีเยี่ยมค่ะ
ดิฉันค่อนข้างจะชื่นชอบนะกับความเรียบเนียนของเครื่องยนต์
เขาไม่งกแหละตรงเนี้ย สำหรับเจ้า ฟอร์ดเรนเจอร์ คันนี้นะคะ เป็นรุ่นสปอร์ตค่ะ เขามาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ให้แรงม้าเนี่ยอยู่ที่ 170 แรงม้านะคะ เป็นเทอร์โบเดี่ยวนะ เขาเป็นเกียร์อัตโนมัตินะ 6 สปีด ขับมาเนี่ยค่ะ จากเส้นทางภูเก็ตมุ่งสู่พังงาเนี่ยค่ะกำลังของเครื่องยนต์กับอัตราเร่งเนี่ยตอบสนองได้ดีทีเดียวนะคะ กดชูดเรียกกำลังของเครื่องยนต์ขึ้นมาเนี่ยตอบสนองได้ดีมาตามแรงสั่งของแรงเท้าที่เรากดลงไปนะคะ จังหวะในการเข้าโค้งออกโค้งเนี่ยรถคันนี้ก็ถือได้ว่าทำได้ค่อนข้างจะกระชับมั่นใจเกาะไปกับถนนให้ความรู้สึกถึงความมั่นอกมั่นใจ เวลาเราลองเข้าโค้งแรงๆเนี่ยค่ะ เอาอยู่เลยทีเดียว
เครื่องยนต์นะ อัตราเร่งแล้วก็การทำงานประสานกับเกียร์เนี่ยค่ะเขามาได้แบบเรียบๆเนียนๆ การตอบสนองของเครื่องยนต์เนี่ยดีทีเดียวค่ะพวงมาลัยมีอัตราทดที่ค่อนข้างกระชับ แล้วก็แม่นยำมีความคมทีเดียวค่ะ ซอกซอยต่างๆเนี่ยรถคันนี้ไปได้อย่างคล่องตัว แล้วก็ให้อารมณ์การขับขี่ที่มีความรู้สึกว่าค่อนข้างจะสนุกนะ
วิ่งมาสัก 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปแล้วเนี่ย เสียงของลมที่ปะทะเล็ดลอดเข้ามาในห้องโดยสารบ้างนะคะ รับได้นะไม่ได้น่าเกลียดจนเกินไป เป็นปกติเนาะวิ่งประมาณ 110 120 เนี่ยไม่ได้ดังมาก อันนี้ถือว่าโอเคค่ะ รับได้ค่ะ การซับแรงกระแทกขึ้นคอสะพานหรือลงหลุมทางขรุขระในบางช่วงเนี่ยก็ถือได้ว่าซับแรงกระแทกได้ค่อนข้างจะดีทีเดียวค่ะ ให้น้ำหนักของช่วงล่างเนี่ยลงไปได้ค่อนข้างจะเนียน โดยส่วนตัวนะดิฉันชอบในส่วนของช่วงล่างซับแรงกระแทกมาดีเลยทีเดียวค่ะ ฟอร์ดเขาทำออกมาได้ค่อนข้างจะดีทีเดียวค่ะ ช่วงล่างแล้วก็เครื่องยนต์นะทำงานประสานกันได้ดีเยี่ยมค่ะ แต่อีกส่วนหนึ่งที่ไม่ค่อยประทับใจเลยก็คือระบบเกียร์ manual มาให้ แต่ว่าไม่มีตัว paddle shift มาให้เขาจะมาอยู่ที่ตรงหัวเกียร์เนี่ยค่ะ เป็นแค่ปุ่มกดบวกลบ ส่วนตัวแล้วมันกดใช้งานค่อนข้างจะไม่ถนัดค่ะ เวลาการใช้งานเนี่ยมันมีกดถูกบ้างผิดบ้างแหละ จริงๆเขาควรจะทำให้ชัดเจนกว่านี้อาจจะเป็นตัวเกียร์แบบขั้นบันไดแล้วก็ผลักไปซ้ายขวาบวกลบทำให้ความสนุกในการขับขี่ ในส่วนของคนที่ต้องการจะเล่นเกียร์ manual เนี่ยมันถูกลดทอนไปนิดนึงละกัน น่าจะเล็กลงมากว่านี้หน่อยได้นะ หัวเกียร์
กระจังด้านหน้านะคะ ค่อนข้างจะโดดเด่นเป็นกระจังรังผึ้งเส้นที่แบ่งระหว่างกระจังด้านล่างกับกระจังด้านบนนะ สะท้อนถึงความแข็งแกร่งความดุดันนะ เส้น2เส้นเนี้ยค่ะ จากโลโก้นะคะ ไล่มาจนมาซ้อนอยู่กับกรอบของไฟหน้าแบบ LED นะ เป็นลักษณะของตัว C เส้นไฟเนี่ยเด่นชัดสวยงามแก้มด้านข้างตรงนี้นะคะ เป็นลูกเล่นที่สวยงามเท่ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนใช้งานได้จริง ๆ กระจกมองข้างเนี่ยเป็นคนละสีกับตัวรถนะ รุ่นนี้ไม่มีตัว blind spot มาให้เนาะบันไดด้านข้าง ออกแบบมาค่อนข้างจะมีดีไซน์ค่อนข้างจะชัดเจนนะคะ เขามีลูกเล่นตรงนี้มากันลื่นกันเวลาเราก้าวขึ้นลงเนี่ยคิ้วซุ้มล้อเนี่ยเขาออกแบบมาค่อนข้างจะกลมกลืนแล้วก็ค่อนข้างจะไหลลื่นนะคะ จากบริเวณกระจังด้านหน้ามาที่ซุ้ม แล้วก็มารับกับตัวบันไดด้านข้าง ไหลเข้ามาสู่ตรงคิ้วล้อด้านหลังลงตัวเลยทีเดียว รถคันนี้มันถูกลดทอนในเรื่องของความบึกบึนความแข็งแรงออกไปนะ จากตัวไฟหน้าไหลเข้ามาที่แก้มด้านข้างไปจรดด้านท้ายตัวรถเนี่ยมันจะมีเส้นของความโค้งมนเข้ามาส่วนตัวดิฉันว่ามันเป็นรถที่ความแข็งแรงมันถูกลดทอนลงไปจากเรื่องของดีไซน์ แล้วแต่คนชอบกับคนไม่ชอบนะ ไฟท้ายที่ออกแบบมาใหม่นะคะ เป็นไฟท้ายแบบ LED นะ ฝาท้ายเขามีตัวช่วยผ่อนแรงมาให้แหละ ถ้าเป็นตัวรุ่น Wildtrak อ่ะเขาจะมีช่องเสียบไฟตรงนี้มาให้ แต่ว่าตัวนี้มันเป็นรุ่นสปอร์ตไม่มีนะคะ พื้นฝาท้ายเนี่ยก็ไม่มีให้นะคะสำหรับตัวรุ่นสปอร์ต อีกจุดหนึ่งที่เด่นๆ เขามีมาให้ทุกรุ่นก็คือตัวบันไดด้านข้างตรงนี้สำหรับผู้ที่ต้องการปีนขึ้นไปที่ฝาท้ายฟอร์ดเขาได้ออกแบบมาตามความต้องการของลูกค้าสามารถก้าวขึ้นไปได้ง่าย ๆ นะ เบาะเนี่ยเป็นปรับมือนะคะ ไม่มีระบบไฟฟ้าเข้ามาช่วยสำหรับตัว Ranger Sport คันนี้นะคะ ลักษณะการปรับก็คือยกเบาะขึ้นปรับเบาะลงได้ แล้วก็ปรับเอนตัวเบาะนะคะ แล้วก็มีตัวแถบชื่อรุ่นสปอร์ตนี่นะคะสำหรับเบาะคู่หน้า ช่องแอร์มันดูเก๋ มันดูเป็นดีไซน์ที่มีเอกลักษณ์ ดิบๆ ลุยๆ แมนๆ มันยังเป็นวัสดุที่เป็นพลาสติกอยู่ ถ้าเขาเปลี่ยนเป็นวัสดุที่เป็นโครเมียม หรือวัสดุที่เป็นโครเมียมรมควัน มันน่าจะให้ความดิบแล้วก็ความ tough ดูบึกบึนน่ะสำหรับรถที่มันเป็นรถปิกอัพนะคะ เขาใส่ตัวที่จับสำหรับก้าวขึ้นห้องโดยสารมาให้ทั้ง 4 ตำแหน่งเลยนะคะ เขาไม่งกแหละตรงนี้
สิ่งที่ Ranger มีเข้ามาเพิ่มเข้ามาตรงนี้นะคะ ก็คือตัว Wireless Charger วางอยู่ในแนวประมาณ 45 องศานะ บอกสถานะชัดเจน ขณะที่ค่ายอื่นน่ะจะเป็นการวางไปในระนาบที่เป็นแบบลงเป็นหลุมลงไปเลย แต่ว่าในส่วนของ Ranger ตัวนี้เขาวางเป็นลักษณะของมีองศาให้เรานิดนึงดีเลยทีเดียว หลุมตรงนี้ก็น่าจะใส่พวกของกระจุกกระจิกนะ แล้วก็เศษสตางค์วันนี้ลองวางตัวกุญแจรถไว้แล้วกันค่ะ ดูแล้วกันค่ะอรรถประโยชน์ที่เขามีมาให้ลูกเล่นที่เขามีมาให้นะคะ
ช่องเก็บของด้านหน้านะคะเหนือเก๊ะขึ้นมาเนี่ยเขาจะมีช่องความสูงประมาณ 3 นิ้วเนี่ยอยู่ที่ว่าผู้ใช้งานเนี่ยเขาจะเลือกใส่อะไรนะคะ มีช่องอีกช่องหนึ่งค่ะ ก็คือบริเวณช่องด้านข้างตรงนี้ อันนี้อาจจะใส่พวกบัตรต่างๆได้ บริเวณที่บังแดดนะคะ มีกระจก มาให้แต่ว่าเขาไม่มีตัวไฟสำหรับแต่งหน้าอะไรอย่างนี้ของบริเวณคนขับนี่ไม่มีเลยค่ะแม้แต่ตัวกระจกก็ไม่มีมีแต่แบบตัวที่เสียบบัตรให้ตรงนี้ส่วนห้องโดยสารด้านหลังนะคะเขาก็มีตัวช่องแอร์มาให้2ช่องนะคะสามารถปรับได้แค่ทิศทางของลมแอร์นะคะที่ชาร์จไฟแบบที่จุดบุหรี่นะซึ่งโดยส่วนตัวแล้วอ่ะทำไมไม่ทำมาเป็นแบบช่องเสียบแบบ USB ไปเลยไหนๆก็ทำมาแล้วนะโหมดการขับขี่นี่เขาจะมีปุ่มให้เลือกอยู่ตรงนี้นะคะ Normal Mode นะคะโหมดประหยัดโหมดลากพ่วงนะคะโหมดถนนลื่นเขามีระบบควบคุมการลื่นไถลด้วยนะคะเราสามารถเลือกเปิดหรือปิดระบบนี้ก็ได้นะคะส่วนมือเปิดประตูเขาไม่มีก้านมือเปิดตรงนี้แล้วนี่ค่ะมือเปิดอยู่ตรงนี้นะคะเนี่ยกดลงไปงี้เปิดประตูออกไป ทีมผู้ออกแบบเขาบอกว่าเขาดีไซน์ออกมาตอบสนองความต้องการของลูกค้าจริงๆอันนี้ไม่แน่ใจว่าด้วยเหตุผลกลใดนะเขาดีไซน์มาให้ตัวที่เปิดฝากระโปรงด้านหน้านะคะมาอยู่ที่ฝั่งผู้โดยสารที่นั่งคู่กับคนขับค่ะโดยความรู้สึกส่วนตัวมันควรจะอยู่ที่ฝั่งของคนขับเนาะเวลาใช้งานหรือเวลาต้องการจะเปิดเนี่ยมันจะได้สะดวกกว่านี้นะประตูล็อกอยู่เผลอนะคะไปกดตรงที่เปิดประตูขณะที่รถวิ่งอยู่ปรากฏว่าประตูถูกเปิดออกไปได้นะคะ นี่เลย นี่ อันตรายนะแบบนี้ทั้งผู้ใหญ่และเด็กแหละเผลอไปกดเปิดเนี่ยอันตรายเลยทีเดียว